สวัสดีครับสวัสดี FC อีกา Channel ทุกท่านครับวันนี้ผมอ้นอีกามารายงานตัวนะครับคลิปนี้นำเสนอประเด็นสถานการณ์การลุ้น top four ที่สุดระทึกมากๆนะครับเพราะว่าแต้มนี่มันใกล้กันเหลือเกิน นะครับไล่ตั้งแต่อันดับ 1 ไปจนถึง 7 เลยทีเดียวหลังจากที่แมนยูยังคง เดินหน้าคว้าชัยชนะได้นะครับเกมล่าสุดรวมถึงเกมล่าสุดเนี่ยไก่ไม่ขันนะฮะไก่ไม่ขันเป็นเกมที่ 3ไก่ป่วยนะฮะในช่วงนี้กลายเป็นสิงห์ผงาดที่ผงาดสมชื่อวิลล่าก็ไม่ใช่ทีมวิลล่าคาเฟ่เหมือนเดิมนะครับกลายเป็นวิลล่าที่แข็งแกร่งมาเลยทำให้ปีนี้เป็นปีที่ลุ้น top four กันสะเดาระทึกสนุกอย่างแน่นอนนะครับเดี๋ยวเราจะคุยกันในประเด็นนี้รวมถึงหลังเกม ของทั้ง 2 คู่ใน Super Sunday ด้วยนะครับฟังกันจบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ส่งคอมเมนต์ใครไม่เคยกด sub กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนกด See First ไม่เห็นก่อนนะครับชื่นชอบในแนวทางนี้ก็ช่วยกัน support ช่องทางของ Eka Channel ครับเพราะว่าที่นี่ Eka Channel เป็นช่องทางของแฟนบอลทุกสโมสรครับ อันดับแรกเลยประเด็นแรกไปดูตารางคะแนนกันก่อน ตารางคะแนนของพรีเมียร์ลีกนะครับหลังจากที่จบ matchday ที่ 13 เราตัดในเรื่องของการลุ้นแชมป์ออกไปก่อน เมื่อมาดูอันดับตารางคะแนนที่เกิดขึ้นในเวลานี้บอกเลยว่าโอ้โห หลายๆทีมหายใจรดต้นคอกันทีมที่นำก็ไม่ได้นำเยอะนะครับช่องว่างของคะแนนอยู่ที่1แต้ม2แต้มอะไรประมาณนี้ อันดับ1เป็นอาร์เซน่อล13 เกมมี30 แต้ม ชนะ 9 เสมอ 3 แพ้ 1 อันดับ 2 คือแมนเชสเตอร์ซิตี้ ชนะ 9 เสมอ 2 แพ้ 2 มี 29 คะแนนหลังจากที่ เสมอลิเวอร์พูลในเกมล่าสุด อันดับ 3 คือลิเวอร์พูลครับ ชนะ 8 เสมอ 4 แพ้ 1 มี 28 เท่ากับแอสตันวิลล่าของอูไนเอเมรี่นะครับนี่ถือว่าสุดยอดมากเลยเพราะว่าก่อนเปิดฉากในซีซั่นนี้นะครับไม่มีใครร้านพูที่ไหนก็ไม่ได้มองแอสตันวิลล่าในการที่จะมาแย่งพื้นที่ top four ทำเลทองแบบนี้เหมือนกับหลายๆทีม แต่ในวันนี้อูไนเอเมรี่ทำได้ พวกเขาแต้มทาบลิเวอร์พูลครับมี 28 แต้มเท่ากัน แต่ผลต่างประตูได้เสียเป็นรองลิเวอร์พูลครับ อันดับ 5 ท็อตแนมฮอสเปอร์นะครับ ร่วงลงมา หลังจากที่โดนคาบ้าน แล้วเป็นเดือนพฤศจิที่แบบโอ้โห เป็นเดือนพฤศจิที่เลวร้ายสำหรับแฟนไก่เดือยทองเป็นอย่างมากนะครับ เพราะว่าอะไร เพราะว่า 10 เกมแรกคุณไม่แพ้ แต่ 3 เกมถัดมาพวกคุณแพ้รวด แอนส์ ปอเตโคกลูงง แฟนบอลไก่เดือยทองก็งงเหมือนกันนะและเกมนัดหน้าคุณต้องเจอกับใครครับ เรือใบสีฟ้า โอ้โห บอกเลย เสียวแทนสเปอร์เหมือนกันที่จะโดนเป็นแพ้ 4 เกมติดต่อกัน สเปอร์ร่วงลงมาครับ ทีมที่ขยับขึ้นมาคือแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับ แม้ว่าซีซั่นนี้ทีมของเอริกเชนฮากนะครับจะแพ้ไปถึง 5 เกมแล้ว แต่ข้อดีของเขาคือไม่มีผลเสมอชนะถึง 8 มันก็เลยทำให้แมนยูขยับแต้มขึ้นมา แล้วอันดับถัดไปคือนิวคาสเซิลนิวคาสเซิลก็ยังเกาะกลุ่ม หัวตารางอยู่นะครับ อยู่ในพื้นที่ที่สามารถที่จะจบทั้ง top 4 แล้วก็ยูโรปาลีกนะฮะผมตัดจบแค่นี้นะครับ ไล่ตั้งแต่อาร์เซนอลซิตี้ลิเวอร์พูลแอสตันวิลล่าสเปอร์แมนยูและนิวคาสเซิลนี่คือกลุ่มที่ผมมองว่าจะต้องแย่ง top 4 กันสำหรับในซีซั่นนี้เป็นยังไง สนุกไหมระทึกหัวใจไหมนะครับผมเชื่อว่าใครก็ตามที่เป็นแฟนบอลกลุ่มที่ผมกล่าวเบื้องต้นมาเนี่ยนะครับก็น่าจะ happy กันนะครับสำหรับในการลุ้น top 4 ในซีซั่นนี้นะครับส่วนร้านผู้ถูกกฎหมายเนี่ยก็ยังมองว่าเป็นทั้งแมนซิตี้ทั้งอาร์เซนอลและลิเวอร์พูลครับนอกนั้นต้องลุ้นกันในโควต้าสุดท้าย อันนี้เดี๋ยวต้องมาลุ้นกันนะครับ นั่นคือประเด็นแรกนะครับ ให้เห็นภาพที่ชัดเจนมากขึ้นว่าซีซั่นนี้ตำแหน่งที่ลุ้น top 4 เนี่ยสามารถพลิกผันได้ทุกสัปดาห์ ถ้าคุณ run ฟอร์มได้อย่างต่อเนื่องชนะติดๆกัน คุณก็สามารถที่จะเข้ามายึดในพื้นที่ทำเลทองตรงนี้ได้ เพราะว่าการติด top 4 การเล่นในพื้นที่ยูโรปาลีกแตกต่างกันอย่างราวฟ้ากับเหว ถ้าเลือกได้เนี่ยไม่มีใครอยากไปยูโรปาลีกหรอกครับ ไป top 4 ดีกว่า ไปเล่นฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกดีกว่า โอ้โห นับเงินกันแบบไม่หวัดไม่ไหวกันเลยทีเดียว ทีนี้ไปดูประเด็นที่ 2 ครับ สิ่งที่น่าสนใจในตอนนี้ก็คือผลงานและผลลัพธ์ของปีศาจแดงนะครับ เกมล่าสุดปีศาจแดงของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับที่ลงสนามในศึกซูเปอร์ซันเดย์ไปเยือนกูดิสันพาร์คครับ เอาตรงๆนะ ไม่มีใครคาดคิดมาก่อนว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยจะบุกไปกระซวกไส้ทอฟฟี่แบบไส้แตกเลยถึงสกอร์ 3-0 เพราะว่าที่ผ่านมาแฟนผีก็ได้เห็นใช่ไหมครับว่าเฮ้ยทีมรักตัวเองเนี่ยโอ้โหกว่าจะเอาชนะคู่แข่งแต่ละทีมแต่ละเกมเนี่ยกระท่อนกระแท่นทุลักทุเลชนะ 1-0 ชนะ 2-1 ฝั่งตรงข้าม ยิงทิ้งยิงขว้างตัวเองเหนียวหนึบอะไรแบบเนี้ยคือมันเป็นภาพแบบนี้มาโดยตลอด แต่พอบุกไปเอาชนะเอเวอร์ตันได้ 3-0 เนี่ยผมเชื่อเลยนะครับว่าแฟนผีก็ไม่ชินถูกต้องไหมหลายๆคนไม่ชินเฮ้ยโอ้โหชนะได้ถึง 3-0 ก็เลยนะฮะไม่น่าเชื่อเหมือนกันแต่ก็ต้องเชื่อแล้วสาเหตุอะไรล่ะครับที่แมนยูสามารถบุกไปเอาชนะเอเวอร์ตันได้ถึง 3-0 อย่างแรกเลยผมมองว่าเกมนัดนี้ แมนยู ทำได้ดีในแง่ของเกมรับนะครับ คือถ้าคุณไม่เสียประตูง่ายๆ คุณก็จะสามารถคาดหวังถึงการทำประตูคู่แข่ง คุณสามารถเบียดชนะได้ 1-0 2-1 ได้เลย นะครับแต่ถ้าคุณเป็นฝ่ายเสียประตูก่อนเนี่ยมันเหนื่อยมากสำหรับเกมรุกนะฮะแล้วเกมรุกของแมนยูปีนี้เป็นเกมรุกที่ไม่ได้เปรี้ยงปร้าง ไม่ได้เกรี้ยวกราดไม่ได้ยิงแบบเป็นกอบเป็นกำนานๆจะยิงทีนะครับเพราะถึงตรงเนี้ย13 เกมมาแล้วเนี่ยเกมรุกของแมนยูยิงได้เพียง 16 เสียเท่าไหร่ครับ 16 ผลต่าง 0 เมื่อเทียบกับบรรดาทีม Big Six ด้วยกันเนี่ยอยู่ข้างบนเนี่ย แมนยูเป็นรองที่สุดนะครับดังนั้นนี่คือข้อด้อยที่เอริกเทนฮากจะต้องไปแก้ไขกันต่อ ไปแก้ว่าเอายังไงดีเกมรุกทำไมมันฝืดเคืองแบบนี้นะครับการเซตเกมการสร้างสรรค์โอกาสการทำประตูการครอสบอลการเปิดเข้าสู่ในพื้นที่อันตรายเส้น 18 หลาเนี่ยคุณต้องทำให้ได้อย่างสม่ำเสมอและที่สำคัญเลยก็คือเกมรุก ตัวจบสกอร์ คุณต้องไม่ยิงทิ้งยิงขว้างคุณต้องไม่เล่นเหมือนมาคัสแรชฟอร์ดในเกมล่าสุดที่เจอกับเอเวอร์ตัน บอกเลยนะครับว่า ถ้าแรชฟอร์ดเล่นแบบนี้และคนอื่นแผงฤทธิ์กันไม่ออก แมนยูไม่ชนะแน่เพราะว่าแรชฟอร์ดนี่คือจังหวะนรก ตาบี้ตะบันเลี้ยงไม่คิดถึงผู้อื่นแบบนี้มันไม่ใช่ครับมันต้องเป็นแรชฟอร์ด เหมือนกับซีซั่นที่แล้ว ที่เล่นได้ดีทั้งทางตรงและทางอ้อมประสานงานกับเพื่อนร่วมทีมได้พอหลุดเข้าไปแล้วแล้วก็ยิงสกอร์อย่างเฉียบคมนะครับดังนั้นนี่คือจุดหนึ่งที่เทนฮากจะต้องไปแก้ไขโดยด่วน ถ้าอยากจะเอาชนะ ในเกมที่มันยากกว่านี้ แต่ในเกมนัดนี้นะครับมันชัดเจนมากว่าเกมรับของแมนยูไม่พลาดเลย สิ่งหนึ่งที่ทำให้แมนยูเนี่ย run ฟอร์มได้ใน 6 เกมหลังชนะไปถึง 5 เกม นั่นก็คือการยืนตำแหน่ง การงัดฟอร์มการเล่นที่ดีขึ้นของแฮร์รี่แม็กไกวร์นะครับแม็กไกวร์นี่ช่วยทีมได้เยอะมากนะครับทำให้เกมแนวรับเนี่ยดูนิ่งกว่าเดิมเยอะจริงๆเช่นเดียวกันกับทางโอนาน่าผู้รักษาประตูในเกมล่าสุดก็เป็นโอนาน่าที่มีวันที่ดีของตัวเองนะครับคือไม่พลาดง่ายๆนะครับในขณะเดียวกันเราก็ได้เห็นแล้วนะครับว่าการเลือกตัวผู้เล่นในเกมนัดนี้ของเอริกเทนฮากถือว่าทำได้ดีนะครับนั่นก็คือหนึ่งในนั้นเป็นคอบบี้ไมนูกองกลางตัวรับวัยเพียง 18 ปีเข้าลงสนามในเกมพรีเมียร์ลีกเนี่ยเป็นครั้งแรกแล้วไม่ได้มีอาการ ตื่นสนาม ไม่ได้มีอาการเกรงกลัว ฝั่งตรงข้ามนะครับมันก็เลยกลายเป็นว่าเกมแดนกลางของ ปีศาจแดงดันเป็นเกมแดนกลางที่ดูนิ่ง แล้วคอบบี้ไมนูอายุเพียง 18 ปีแต่เจ้าหนุ่มคนนี้มันนิ่งเกินวัยแล้วคอบบี้ไมนูเนี่ยสามารถช่วยทีมได้เยอะมากมีบทบาทต่อทีมเยอะมากทั้งในเรื่องของการป้องกัน การสกัดกั้น การบล็อกการประทะ รวมถึงในช็อตสำคัญที่สกัดกั้นไม่ให้ทีมเสียประตู มันเลยทำให้พอเกมรับมันกระชับมันมีความเหนียวแน่น ส่วนประกอบอื่นๆของทีมเนี่ยมันก็ดูดีตามนะครับแล้วคุณก็ทำได้ในจังหวะที่คุณจะต้องทำประตูอย่างเช่นคุณ cross บอลจากดาโลไปถึงกานาโชคุณตีลังกายิงแบบนั้นเนี่ยบอกเลยว่ามันโคตรสวยเลยมันสามารถส่งเข้าประกวดในเรื่องของ Goal of the Season ได้นะครับพอยิงแบบนั้นผมก็คิดถึงเวนรูนี่กันเลยทีเดียวนะครับกานาโชจุดนั้นเนี่ยก็ถือว่าเป็นจุดสำคัญที่เขาทำให้แมนยูขึ้นนำไปก่อนพอขึ้นนำเร็วเนี่ยโอเคอาจจะโดนเอเวอร์ตันกดแล้วก็งงหัวแทบไม่ขึ้นนะครับแต่นี่คือเอเวอร์ตันในบางเกมที่พวกเขา บทจะมาก็ไม่มาดื้อๆนะครับเกมรุกเกมการจบสกอร์บัดซบมากผมบอกเลยนะครับคือสร้างโอกาสได้แต่ทำไม่ได้ ยิงทิ้งยิงขว้างใช้โอกาสเปลืองมีปัญหาในการจบสกอร์ในแดนที่3นะครับมันก็เลยทำให้พวกเขาไม่สามารถที่จะตีตื้นมาได้ตีไข่แตกได้มันมีอยู่ช่วงหนึ่งช่วงครึ่งเวลาแรกที่เอเวอร์ตันเนี่ย มีโอกาสในการส่องถึง2ลูกเหน่งๆเน้นๆมีโอกาสในการที่จะพลิกสถานการณ์ขึ้นนำเป็น2-1แต่ก็ไม่ได้พอไม่ได้ปุ๊บแล้วแมนยูเล่นกันอย่างอดทน สุดท้ายพวกเขาก็มาฉกฉวยโอกาสตรงนั้นได้จากความผิดพลาดง่ายๆของกองหลังเอเวอร์ตันหนึ่งในนั้นคือแอชลีย์ยัง ก็มอบของขวัญให้กับทีมเก่าไปแบบนี้นะครับมันก็เลยทำให้ตอนนี้นะครับสถานการณ์ของแมนยูดูดีขึ้นเกมนี้เกมรับเนี่ยเป็นตัวพิสูจน์เลยนะครับว่าพวกเขาดูนิ่งขึ้นดูเล่นกันละเอียดมากขึ้นอาจจะไม่ถึงขั้นแบบสมบูรณ์แบบครับแต่มันคือทิศทางบวกเป็นในแง่ง่าบวกแล้วต่อไปเราก็ได้เห็นแม็กควายยืนพื้นตรงนั้นนะครับรวมถึงคอบบี้ไมนูที่เอริก เทนฮากน่าจะเลือกให้เล่นต่อในฐานะกองกลางตัวรับเพราะว่าดูสดดูใหม่ดูตั้งใจและดูวิ่งพล่านไปทั่วสนามรวมถึงจังหวะของกานาโชปรับอย่างเดียวนะครับคือการจบสกอร์ในตำแหน่งกองหน้าตัวเป้าในขณะที่เอเวอร์ตันบอกเลยว่าก็อาการน่าเป็นห่วงนะครับเพราะว่าโดนตัดแต้มไป10ตอนนี้ก็ อยู่ท้ายตารางนะครับอยู่ในโซนสีแดงถ้าอุทธรณ์ไม่ผ่านบอกเลยว่าต้องลุ้นกันกระทั่งหยดสุดท้ายนะครับ แมนยูก็ run ต่อนะครับถือว่าเป็นผลงานที่ดูดีขึ้นจากเกมที่ผ่านมานะครับแต่สิ่งหนึ่งที่แมนยูต้องปรับให้ได้คือการเล่นเกมรุกที่เฉียบคมรวมถึงการเจอกับบรรดาทีมใหญ่ๆที่ต้องเอาชนะให้ได้ด้วยนะครับทีนี้ จุดหนึ่งนะครับที่ผมมองว่า มันทำให้เกม top four มันสนุกมากขึ้นนะครับก็คือการ เข้ามามีส่วนร่วมของแอสตันวิลล่านะครับ ตอนแรกเนี่ยเราไม่ได้คาดคิดเลยนะครับว่าแอสตันวิลล่าจะมาดีแบบนี้ แต่ยี่ห้อกุนซือระดับคุณภาพอย่างอูไนเอเมรี่เนี่ย มันก็สามารถที่จะ คาดหวัง ว่าแอสตันวิลล่าเนี่ยจะต้องป้วนเปี้ยนอยู่แถวแถวพื้นที่ยูโรปาลีกได้ นะครับเพราะว่าเขาตั้งใจที่เป็นแบบนั้นเพราะว่าเขาเองก็เป็นเจ้าพ่อยูโรปาลีกเหมือนกันตอนอยู่กับเซบีย่าถูกต้องไหมครับ ทีนี้พอมาอยู่กับแอสตันวิลล่าเนี่ยเราได้เห็นเลยว่าสิ่งหนึ่งที่อูไนเอเมรี่เขาเปลี่ยนแอสตันวิลล่าได้ก็คือการเล่นเป็นทีมมากขึ้นการเล่นอย่างมีระบบมากขึ้นกองหลังเนี่ยไม่เสียประตูง่ายๆเหมือนเดิมไม่เหมือนในยุคของสตีเฟนเจอราร์ดนะครับพอกองหลังไม่เสียง่ายเกมรุกทำได้มันก็เลยทำให้แอสตันวิลล่า run ฟอร์มได้อย่างต่อเนื่องในรอบปี 2023 เนี่ยแอสตันวิลล่าถือว่าเป็นหนึ่งใน top 3 นะครับที่ ชนะในเกมพรีเมียร์ลีกเยอะนะครับคือไม่ได้ไปสองรองจากบรรดาหัวกระทิ top 6 เลย นะครับแล้วฟอร์มการเล่นในบ้านดูแข็งแกร่งดูดุดันดูเกรี้ยวกราดเจอใครก็ชนะได้และชนะแบบสวยๆด้วยทีนี้มาเกมล่าสุดเนี่ยมันน่าจะเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญมากๆที่ทำให้วิลล่าสามารถคิดถึงอะไรครับคิดถึงการจบ top 4 ในซีซั่นนี้ ตอนแรกเนี่ยอูไน เอเมรี่อาจจะ มองไปที่ยูโรปาลีกแต่เมื่อเอาชนะ ทีมอยู่หัวบนด้วยกันอย่างสเปอร์ไก่เดือยทองเนี่ย คุณต้องคิดถึงการจบ top 4 แล้วตอนนี้แต้มคุณเนี่ยมาทาบลิเวอร์พูลแล้วตามหลังทั้งอาร์เซนอลและก็ซิตี้ไม่เยอะนะครับสิ่งหนึ่งที่วิลล่าจะต้องทำต่อก็คือรักษาขุมกำลังที่เป็นตัวหลักของทีมให้ดีที่สุดทั้งในเรื่องของเกมแดนกลางเกมแนวรับและรวมไปถึงกองหน้าตัวเป้าคนเก่งอย่างโอลิวัสกินนะครับ ต่อมาคือ การรักษาฟอร์มการเล่นให้คงเส้นคงวาการเจอกับทีมที่ คุณภาพต่ำกว่าคุณต้องชนะให้ได้เหมือนช่วงเวลาที่ผ่านมาคุณอย่าหลุดฟอร์มเหมือนในเกมที่แพ้นอตติงแฮมฟอเรสต์เกมในบ้านเวลาคุณเจอกับทีมที่ต้องชนะสถานเดียวคุณก็ต้องทำให้ได้โดยแบบไม่มีข้อแม้เกมที่เจอกับทีมยักษ์ใหญ่คุณก็ต้องแบ่งแต้มให้ได้เหมือนในเกมนัดนี้ที่ตอนแรกเนี่ยคุณอาจจะคาดหวังถึงการได้แต้มเดียวแต่คุณสามารถควักถึง3คะแนนได้กลับบ้านนี่ถือว่าเป็น โมเมนตัมที่ยอดเยี่ยมสุดๆเลยนะครับดังนั้นผมมองว่าปีนี้ แอสตันวิลล่าก็จะมาจอยกับเขาด้วยสำหรับการลุ้นแย่งแชมป์ตำแหน่ง top 4ส่วนสเปอร์ของแอนส์ ปอสเตโคกลูอันนี้ก็ต้องบอกเลยว่าช่วงนี้เป็นช่วงเวลาที่แย่มากนะครับช่วงเวลาที่แย่สุดๆของแฟนบอลไก่เดือยทอง เพราะว่า10เกมแรกคุณไม่แพ้ใครคุณคาดหวังสูงคุณอาจจะไม่ถึงคาดหวังถึงแชมป์แต่อย่างน้อย ในพื้นที่ top 4คุณก็ต้องทำให้ได้นะครับเพราะว่าทีมอย่างสเปอร์เป็นทีมใหญ่ก็ต้อง เป็นขาประจำใน top 4ให้ได้เช่นกันแต่ตอนนี้คือคุณแพ้ไปแล้ว3เกมเป็นครั้งแรกในรอบ9ปีนะครับสำหรับทีมที่ไม่แพ้เลยใน10เกมแรก แล้วต่อมา3เกมหลังคุณแพ้รวดเป็นครั้งแรกในรอบ9ปีที่เกิดขึ้นสิ่งหนึ่งที่แอนส์ ปอสเตโคกลูต้องยอมรับก็คือคุณภาพเชิงลึกของสเปอร์ไม่ได้ใหญ่และก็ยาวเหมือนทีมอื่นๆนะครับดังนั้นเมื่อคุณสูญเสีย บุคคลสำคัญในแต่ละแกนแต่ละแดนเนี่ย คุณต้องแก้ไขสถานการณ์ตรงนั้นให้ได้ถ้าคุณแก้ไขไม่ได้ แนวรับคุณยังมาพลาดแบบนี้คุณก็อาจจะเป็นผู้แพ้ในเกมที่ไม่ควรแพ้ก็ได้นะครับแต่ก็ถือว่าโชคร้ายนะครับเพราะว่าซนฮึงมินก็ทำแฮตทริกยิงไปแล้วออฟไซด์ถึง3ครั้ง3ครานะครับแต่ทั้งนี้นั้นเนี่ยมองภาพรวมแล้วปัจจัยองค์ประกอบรอบด้านตอนนี้สเปอร์ถือว่าก็น่าเป็นห่วงเหมือนกันเมื่อมีแอสตันวิลล่าเข้ามาแมนยูก็ขยับไล่จี้เข้ามายังมีนิวคาสเซิลที่ประมาทไม่ได้ด้วยนะครับโอเคนั่นคือทั้งหมดครับสถานการณ์การลุ้น top 4ต้องบอกเลยว่าสุดระทึกจริงๆฟังจบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับส่งคอมเมนต์ใครไม่เคยกด sub กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนกด See First เพื่อเห็นก่อนนะครับชื่นชอบในแนวทางนี้ก็ช่วยกัน support ช่องทาง Eka Channel ครับเพราะว่าที่นี่ Eka Channel เป็นช่องทางของแฟนบอลทุกสโมสรแล้วเจอกันคลิปต่อไปครับ